รับชมกันต่อ ขอเสียงตบมือดังๆครับต้อนรับทีมงานศิษย์สิงหราช ขอบคุณอาจารย์วรา อาจารย์วัชราครับตลิ่งชัน วัดกระโจมทอง เดี๋ยวเรามาชมลีลากันครับ สิงห์ลายแห่งวัดปากน้ำฝั่งเหนือ
ครับ
วัดกระโจมทองนะ
ครับ
ขอขอบคุณครับพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์วัชราตลิ่งชัน รองเจ้าวาดวัดกระโจมทอง
ครับสำหรับดอกเหมยใครจะติด
อ่า
อ่าก็มาติดได้นะครับ
ครับ
นะดอกเหมยก็เป็นรางวัลให้กับเด็กๆ
วันนี้มาในหัวที่สวยสดงดงามครับ
โอ้โห
สูงชันไม่ต้องพูดถึง
สูงชันสูงชัน
มาแล้ว พญาราชสีห์ ลองนึกขึ้นไปบนภูผา สำรวจเส้นทาง ที่จะเดินทางตามหาไม้มงคล ดอกไม้มงคล ติดแต่ไม้ ไปฝั่งนู้นมาลิ้นรัวหมดแล้ว ขอขอบคุณครับคณะกรรมการทุกๆท่าน ขอบคุณไปยังชมรมศิษย์เกสรห้าสี่ ตอนนี้พญาราชสีห์ กำลังหาทางที่จะขึ้น พอเมื่อกี้ภูผามันลื่นเหลือเกิน แล้วเขาก็เจอทางขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้ว เอา ช่วยกันดูหน่อยครับเราพี่น้องกันครับ ใครว่างออกมาช่วยกันดูครับ แขวนลูกตุ้มอย่างนี้ ตบมือ ใครตบมือขอให้รวยครับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ทุกคณะเราพี่น้องกันครับช่วยกันดูครับ
ที่ท่านเลือกซื้อ เลือกหาเลือกรับ
พญาราชสีห์ไปได้ขึ้นบนภูผา ข้ามมาแล้วสองเหว ว่าดอกไม้มงคลมันจะอยู่ตรงไหน เอ๊ะ ได้ มองก็ไม่เห็น ได้แต่กลิ่น กลิ่นช่างหอมยั่วยวนเหลือเกิน มันขึ้นอยู่ตรงหลืบไหนหรอ เจ้าพญาราชสีห์ ก็เมื่อมอง การย่างก้าวแต่ละย่าง
ครับขอ สักครู่นะครับ รอบที่สามสิบเจ็ดเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด
เบอร์
เบอร์เจ็ด
ครับ เบอร์เจ็ดรอบที่เท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ด
รอบที่สามสิบเจ็ดเบอร์เจ็ด แต่ละย่างก้าวของพญาราชสีห์ ก็ต้องระแวดระวังภัย ว่าตัวเองกระโดดไปจะมีภัยหรือไม่ เอ๊ะ เหวนี่เราก็เพิ่งจะข้ามมาเมื่อกี้ หรือมันจะเป็นเขาวงกต จึงทำให้เราต้องหลงทาง เจ้าพญาราชสีห์เริ่มจะกลัว เกิดอาการสั่นน้อยๆ การย่างก้าวแต่ละย่างต้องเป็น ระแวดระวังภัยครับ และแล้วก็รวบรวมพละกำลัง ไปยังหุบเหวครับ เอ้า เหวนี่มัน เอ้า ถอยหลังมาด้วย ใจเย็นๆนะ อ่า อ้าวตบมือ โอ้โหเป็นไงครับ เอ้ยเป็นไงครับ ค่อยๆไต่เหวไป
ก็เรื่องสี่ทุ่ม
ครับขอเสียงตบมือเลยนะครับ
โดยเฉพาะงานแต่เช้าเนี่ยบางทีก็ถึงห้าทุ่มนะคุณโยม
เจ้าพญาราชสีห์ ก็ได้ใช้ขาหยั่งความลึกของ
ห้าทุ่ม บางปีนี้เรียกว่ามีลิเก
หุบเหว เอ๊ะ
นะ ลิเกนี่ก็จะถวาย
มันช่างลึก
ผ้าป่าบำรุงค่าน้ำค่าไฟ พระสงฆ์ที่เป็นพิธีกรเป็นโฆษกอยู่บางทีก็ขึ้นไป รับผ้าป่า
ได้แล้ว
ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
สายตาก็จดจ้อง
ก็ กล่าวสวดมนต์ปัจจนาบางทีก็ห้าทุ่มนะคุณโยม
อยู่ที่เหวเบื้องหน้า ซึ่งโดดผ่านไปมาเมื่อกี้
แล้วก็ขึ้นอยู่กับบรรยากาศขึ้นอยู่กับสถานการณ์
กลิ่นดอกไม้มงคลมันช่างหอมเหลือเกิน
ช่วงนี้ยังมีโอกาสที่จะเข้ามานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าพญาราชสีห์ก็เหม่อมอง
ส่วนที่
มันต้องอยู่ตรงเหวอันนี้แน่นอน เอ๊ะ มองลงไปแล้ว มันแน่นอนแล้ว ดอกไม้มงคลมันต้องขึ้นอยู่ตรงนี้แน่ แต่เอ๊ะ ทำยังไงจะลงไปเอามาได้ ซึ่งเหวมันก็ลึกเหลือเกิน
ในการเช้า
เนี่ยเวลาสิงโตเล่นนะอย่าพูดมาก
โชคลาภวาสนา
สิงโตจะฟังเสียงกลอง เออทำแบบเพื่อนผมไม่ได้แม่พูดไปต่อยหอยไม่หยุดเลย ให้เขาโชว์ลีลาบ้าง เดี๋ยวตัดแต้มเลยทุกคน อ่ะแล้ววันพรุ่งนี้เป็นสิงโตดัมมี่ใช่ไหมใช่ไหมสิงโตสอดตัวดัมมี่ แล้วก็จะเรียงวันกันไปเรื่อยๆนะครับ
รอบที่สามสิบแปด เบียร์สองขวด
รอบสามสิบแปด
ลอตเตอรี่
รอบสามสิบแปดครับผม
หนึ่งใบ สามสิบแปด ครับดูสิงโตไปลุ้นรางวัลกันไป
ช่วงนี้ก็เป็นการโชว์ของคณะสิงโตนะโยมนะ ซึ่งจะตั้งแต่นี้ก็ได้คณะสิงโตก็เฉลิมโชคเฉลิมฉลอง การแห่ผ้าไตรของวัดหลวงพ่อเกษร เมื่อสักครู่ก็มี
ทีมงานสิงหราชนะครับแห่งวัดกระโจมทอง โดยคุณเอสิงหราช ใครชื่นชอบมอบรางวัลกันเลยนะครับ
ประเภท
เอ้ โอ้โห ว่าจะกินดอกเหมยได้ มันยากเย็นเข็ญใจนะ
ก็ ก็
ปรบมือ
เข้า
ส่งสัญญาณ ขอยืมใช้หน่อยนะปรบมือเนี่ย
เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าภาพ ร่วมพัฒนาวัดท่าพระร่วมกับคณะ วัด กราบ หลวงพ่อเกษรจากนั้น รับน้ำพระพุทธมนต์นะประโยมนะ ซึ่งปกติก็จะมี
ผักติดคอทำไงวะ
คนเข้ามา
อ่ะเงาน้ำไม่กิน
โยมนะ ให้เกิดความร่มเย็น
ผักติดคอ
เรียนเชิญเจริญพรนะประโยมนะ ช่วงนี้ ท่านเข้ามาสู่ลานสวนหลวงวัดท่าพระแล้ว
จะทำยังไง อึ๊บนี่นี่นี่เอาให้กระชอก
ได้มาทำบุญแล้วก็ชม แล้วตกตกก็
นี่ ลง
ก็มีคณะสิงโตนะประโยชน์คณะสิงโต
ผลักออกแล้วเดี๋ยวกูจะผลักมึงล้ม
คณะสิงโตจาก ที่ต่างๆนะ ซึ่งเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงคุณเชิดชัยคุณรองประชาสัมพันธ์เจ็ดคณะจากวัดประโคนทองนะประโยชน์ ซึ่งเป็นคณะสิงโตที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะวัดท่าพระของเรานั้นคณะสิงโตที่ได้มาแสดงที่นี่ เรียกว่าเป็นคณะสิงโตที่ขึ้นชื่อระดับประเทศหลายคณะนะประโยชน์ เคยได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ ที่ไหนหรือจากสถานที่ต่าง
กินผักเข้าไปอาการออกนะ พอสำรอกออกไปนี่มีฤทธิ์มีเดชเลยนะครับ โอ้ยดูปรบมือสักนะครับนี่ดูนี่นี่
คุ้มครองบารมี
สโลจะให้หนึ่งรอบ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุข
เราดอฟสามร้อยหกสิบองศา
ธรรม
นะ
ได้สร้างแสงสว่างเป็นทาง
เนี่ยเนี่ย ถ้ายากนะเขาเขาได้ได้คะแนนกันตรงนี้
ตบมือนะครับให้สิงห์
โอ้โห อ้าวใครมอบรางวัล